ผมจะทำการปิดบ่องานนี้นะครับปิดสระงานนี้นะครับผมอาจจะ จบงานนี้ ก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับตอนนี้วิดีโอที่แล้วเราได้ทำการทอยดินถม berm ตรงนี้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับวิดีโอนี้เราจะมาตกแต่งกันนะครับ ด้วยเจ้า Caterpillar นะครับผม JCB ไม่ต้องเอามาหรอกนะครับผม ไปดูได้เลยครับผม ลุงแกบอกว่านะครับผมคุณผู้ชมนะ ลุงแกบอกว่าตรงเนี้ย ให้ทำเป็นทางขึ้นนะครับผมทำเป็น slope ทางขึ้นนะครับทางให้รถขึ้นนะครับผมเพราะว่า ตอนแรกว่าจะเอาขึ้นทางนี้มันขึ้นไม่ได้หรอกนะครับผมเพราะว่ามันติดไอ้รั้วตัวนี้ไอ้ตรงนี้ก็ทางขึ้นเหมือนกันนะครับผมตรงนี้ก็ทางขึ้น นะครับผมตามจริงต้องมีทางน้ำเข้านะแต่นี่ไม่มีเลยนะครับผม <laughs> ไม่เป็นไรผมจะเอาแคทมาแล้วกันนะผมเดี๋ยวผมจะขับ JCB ลงไปนะครับคุณผู้ชมไปเดี๋ยวดูกันยาวๆอาจจะวิดีโอสุดท้ายนะครับสำหรับงานนี้แต่ว่าเรายังมีงาน สระหลวงอีกนะครับผมเรายังมีสระหลวงอีกสระหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ เรายังมีสระหลวงนะ เพราะว่าถามว่า JCB มันทำได้ไหมมันก็ทำได้แต่มันทำช้าไง แต่ง slope อะไรก็ทำยากนะเพราะว่ามันคันเล็ก เอาแคทมาดีกว่า จริงๆจริงๆ JCB อ่ะมันเท่ากับ140เลยนะผม เท่ากับรถ140ในชีวิตจริงเลยนะครับ จอดก่อน จอดตรงนี้แล้วกันนะพี่เนี่ยมันช้าเห็นไหม มันช้านะครับผม เป็นรถคือรถอุ้ยเจอเดี๋ยว ไม่จะหล่นอ่ะมาต่อคือผมว่าจะพูดอะไรวะเมื่อกี้แม่ ไม่หล่น <laughs> ไม่หล่นตุ๊บเลยเมื่อกี้โอ้โหไม่เห็นนะคนดูไม่เห็นนะ ไม่เป็นไร โอเคผมจะเอาแคทไป จบงานนะผม โอเคแคทเทอร์พิล่านะ โอเค ปึ๊บแน่ ถ้าสมมุติเราไม่ใช้จอยตัวเนี้ยผมว่างานนี้ออกมาไม่เป็นแบบนี้เลยนะงานไม่ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะถ้าใช้จอยเล็กอ่ะมันจะขับลำบากขับยากมากนะครับผม มันจะขับยากมากๆเลย นะ จะขับยากมากๆเลยอ่ะ เคยลองดูแล้วไอ้จอยเล็กอ่ะตอนที่ผมส่งจอยใหญ่ไปเกมอ่ะผมเคยลองดูแล้ว ขับแบบโอ้โห แทบไปไม่เป็นเลยอ่ะ เดี๋ยวปิดงานนะครับผมโอ้โหไอ้นี่รวนอันนี้พังแล้วไอ้ตัวปุ่มหมุนมุมกล้องฝั่งนี้พังว่ะ โอ้มีแต่ของเสีย จบงานนะครับผมอาจจะจบงานนะครับ อาจจะนะ อาจจะจบงานนะครับ เพราะว่ามันเสร็จหมดแล้วอ่ะเนาะ มันสวยแล้วอ่ะ จะเอาสวยขนาดไหนอีกลุง เวลาเดินเราต้องดูแท็กสองข้างนะครับอุ้ยตรงนี้มันแคบจังวะ เอ๊ะข้างล่างนี่ก็สวยแล้วนะ เนี่ยมันสวยแล้วนะผู้ชม ขูดสักหน่อยครับขูดสักหน่อย เคลียร์ครับเคลียร์ ลิ่งนะครับไม่ใช่ เคลียร์ดินให้มันเท่ากันนะครับ โอ้โห ขาดปะเนี่ยต้องเอามาอีกสักเที่ยวหนึ่งไหมเนี่ย แคบจัดเลยว่ะแต่ก็เดินได้นะครับ เวลาเดินเนี่ยพยายามดูแท็กให้ครบสองข้างนะครับ ถ้าสมมุติมันไม่พอเดี๋ยวผมไปขโมยเอาดินฝั่งนู้น <laughs> เดี๋ยวผมไปขโมยเอาดินอยู่ฝั่งนู้น ถ้าสมมุติมันไม่พอยังไงอ่ะ เนี่ยอย่างเช่นตรงนี้คิดว่าไม่น่าพอนะครับ เมื่อก่อนไอ้เบิร์มฝั่งนี้ไอ้คันสาฝั่งนี้มันจะอันเล็กๆเองนะครับ ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับ คลิปที่ขุดสาเนี่ยจะเป็นซานี่นะครับจะเป็นซานี่นะมาขุด แต่แก้จะเป็นแคทนะครับ มันไม่ใช่งานแก้หรอกมันเป็นงานขยาย ซึ่งผมก็บอกลุงแล้วว่าลุง ถ้าลุงขุดแบบนี้น่ะไอ้เบิร์มฝั่งนี้มันจะเล็กนะครับผมก็บอกลุงไปแล้วนะครับ ลุงก็บอกไม่เป็นไรโด เล็กก็ช่างมัน ลุงก็บอกอย่างเงี้ยผมก็เอาได้ไม่เป็นไรลุงเสร็จแล้วนะคุณผู้ชม ยูฮูเสร็จแล้วเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยสวยแล้วเนี่ยเอาอะไรอีกอะ เอาทางไหนอีกอะลุง อ่ะเสร็จแล้วเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ย เอายังไงอีกอะ เอาสวยขนาดไหนอะลุง ลุงแกจะเอาขนาดไหนอีกเอา เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชม โอ้ยความโอ้ยโอ้ อะไรวะเนี่ย เอาเดินหน้าดิ เอาอะไรวะเนี่ยเอาไม่เป็นไรอยากเดินมาฝั่งนี้ก็ให้มันเดินมา แล้วมันลงฝั่งนี้ของเขาอีกโอ้โห บิดซะเกือบคว่ำเลยนะเมื่อกี้น่ะ โอ้อะไรวะเนี่ย นี่ครับตรงนี้เขาให้ทำเป็นทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ขึ้นได้สองฝั่งเลย เดี๋ยวลุงก็จะปลูกผักนะครับผม ปลูกผักอะไรเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมเสร็จแล้ว โอ้เพิ่ง8 นาทีเองวะเสร็จเร็วจังวะ เสร็จแล้วนะ <laughs> ไม่มีเลยทำเลยอ่ะ <laughs> เสร็จอย่างเร็วอ่ะ เอาเวลาขึ้นเนินก็ขึ้นไปเอา เนี่ยถ้าพื้นมันเป็นเนินมันจะเดินแบบนี้แหละมันจะกึกกึกกักกักแบบนี้แหละรถอ่ะ แต่ถ้ามันเป็นทางเรียบๆมันก็เดินดีอยู่นะ ยึบอึบ อึบ อึบ เดี๋ยวผมพาไปทำสระหลวงอีกแมปหนึ่งนะไม่ใช่แมปนี้หรอก โอ้โหยุบเลยว่ะ ยุบเลยว่ะคุณผู้ชม โอ้โหเนี่ยมันเสร็จแล้วเนี่ย วืบเสร็จแล้ว ตรงนี้ยุบเลยว่ะขึ้นมาเมื่อกี้ โอ้โหผมเดินขึ้นมาเมื่อกี้ไอ้ดินยุบหายไปเยอะเลยนะ ดินยุบเนี่ยไม่ใช่ว่ามัน เขาเรียกว่ามันไม่ใช่ว่ามันจะยุบไปด้านข้างนะครับ มันยุบหายไปเลยนะดินก็คือดินหายไปเลยอ่ะ งานขยายศาสตร์เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวส่งงานเดี๋ยวผมพาส่งงาน เดี๋ยวผมพาส่งงานทีนี้ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วโอ้โห มันเลยครับงานนี้ มา เสร็จแล้วเรียบร้อยว่ะคุณผู้ชม เสร็จเร็วจังวะ เสร็จแล้วครับผมสำหรับงานสระนะครับคุณผู้ชมโอ้โหก็ประมาณนี้ งานขยายนะงานขยายเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับมีแค่นี้แหละนะครับ สำหรับการขยายสระ โอ้โหดูท่าจอดเขาดิเฮ้ดูสระดูสระเดี๋ยวส่งงานสระก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวส่งงานสระนี่เลยนี่สระนี่คือสระนะครับผม ส่งงานสระก่อนปะเดี๋ยวผมพาทัวร์สระแล้วกันนะผม จากวิดีโอแรกคือมันเป็นดิน เป็นหลุมนะครับเป็นหลุมเป็นสระเก่านะครับผมคืองานเนี้ยมันงานตรงเนี้ยมันเป็นสระเก่านะครับคุณผู้ชมมันเป็นสระเก่านะมันไม่ใช่ว่าพื้นที่เรียบๆนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นสระชาวบ้านนะครับนี่คือสระชาวบ้านนะครับนี่ครับเมื่อก่อนอะ berm จะอยู่ตรงนี้ berm มันตรงนี้มันจะเล็กๆแล้วก็สุดมาสุดตรงนี้เลยมันจะเล็กๆนะครับผมมันไม่สวย ลุงแกก็เลยให้ผมมาทำการขยายนะครับผมแล้วก็ ถมฝั่งนี้ กลับคืนมาแล้วก็ไปขยายฝั่งด้านนู้นนะครับผมเนี่ยลุงแกก็ให้ผมไปขยายออกไปสังเกตได้ว่ารอยขยายนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ รอยถมนะครับตรงนี้ก็แต่ง slope ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เสร็จเป็นว่าเสร็จพิธีนะครับผมสำหรับสระลูกนี้นะครับ ก็สวยงามนะตามท้องเรื่องนะครับผม นี่ครับเดี๋ยว งานต่อไป ไม่มี berm เป็นสระหลวงจะเป็นจืดแต่ง slope ยาวขึ้นมาอะไรแล้วจะลึกนะครับผม ไม่มี berm ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าผมจะหางานที่มันลึกๆได้หรือเปล่านะครับ ก็ทำไปอย่างนั้นแหละนะดีกว่าไม่มีคลิปลงนะครับนี่ครับตรงนี้ผมก็เดินบิดมา เห็นไหม ตรงนี้นะครับผมตัวนี้อันนี้มันจะยาวนะครับยาวกว้างนะครับผม เนี่ยประมาณ15 เมตรกับ15 เมตรกับ10 เมตรนะครับผม15 คูณ 10ประมาณนั้นนะครับ โอ้โห เข้ามาเที่ยวได้นะครับคุณผู้ชมใครมีเกม construction ก็ทักผมมาได้เดี๋ยวผมสร้างห้องพามาดู นะครับผมแต่ว่า ผมจะอัดเกมนี้ประมาณช่วงดึกๆอ่ะมันว่างไม่เท่ากันอยู่แล้ว <laughs> อย่างวันนี้ก็เนี่ย 4 ทุ่มแล้วเนี่ยผมจะอัดเกมผมเล่นเกมนี้ช่วงดึกๆไงคุณผู้ชมไป เดี๋ยวเราเก็บงานกันดีกว่านะครับแล้วก็จบคลิปตรงนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราเดินเก็บงานสักนิดนึงนะครับผม นะเดินเก็บงานให้เวลามันหมดไปอย่างนั้นแหละ <laughs> ไม่ใช่ เดินเก็บงานนะครับ โอ้โหตรงนี้แม่งเอียงจัดเลยว่ะ ตรงนี้รถอะไรขึ้นได้วะเนี่ย รถอะไรขึ้นได้วะเนี่ย โอ้โหตรงนี้แม่งเป็นแหลมๆเนี่ยไม่ชอบเลยเนี่ย รถกระบะขึ้นได้ปะเนี่ย เดี๋ยวถ้าอยากให้ผมแก้ยังไงลุงก็เรียกผมแล้วกันนะครับ ตรงนี้สำหรับตรงนี้นะหรือว่าลุงก็จ้างรถไถมาปาดก็ได้ ต้นไม้ออกซะดีมั้งเลย นะครับผม มา โอ้โห ตัวเดินเสียไม่เดินไม่ไปละ เดินไม่ไป สวยเลยนะผมมองว่าสวยนะ ไม่ขี้เหร่เลยนั่นน่ะ เนี่ย โอ้โหทำอยู่ในเกมอะทำได้ขนาดนี้เอาขนาดไหนคือเห็นผมทำขนาดนี้อะคือต่างประเทศอะ เขาทำยิ่งกว่านี้อีกนะครับ ทำหนักกว่านี้อีกทำสวยกว่านี้อีกเขาทำ 2-3 ชั้นเป็นโอ้ทำ 4-5 ชั้นก็มีอะนะผมเขาทำหนักกว่านี้อีกนะครับต่างประเทศอะ เดี๋ยวไปเก็บงานตรงกองดินตรงนี้ก่อนนะครับ มีท่อด้วยนะคุณผู้ชมมีท่อด้วยนะ เคยมาวางท่อด้วย เดี๋ยวอาจจะมาวางอีกก็ได้นะครับ หรืออนาคตอาจจะขยายมาถึงตรงนี้ก็ได้นะครับอาจจะขยายมาถึงตรงนี้ก็ได้แล้วทำเป็นสระหลวงก็ได้นะครับอนาคตนะ อนาคตนั้นเป็นเรื่องของอนาคตอาจจะขยายมาถึงนี่ก็ได้นะครับ วันนั้นเราเอ้ยโอ้อาจจะไม่ได้เพราะมันติด ไฟตรงนั้นไงถ้าไม่มีไฟตรงนั้นอาจจะมาถึงนี่นะครับ หรือจะทำอีกลูกนึงอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ <laughs> เป็นเรื่องของอนาคตนะครับผม ซึ่งไอตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะลบหรือเปล่านะครับ จะ reset ทิ้งหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ อันนี้มาเก็บงานนะครับซึ่งงานขยายสระเนี่ยผมโอ้โหผมทิ้งช่วงไปเป็นเดือนเลยนะครับ2 เดือนเลย ไปเล่นเกมไอ้นั่นอะ เล่นเกมใหม่อะ ไอ้ทุบและก่อสร้างอะ <laughs> ไปเล่นเกมนั่นแหละ แล้วก็ หยุดเล่นเกมนั้นไปแล้วก็กลับมาเกมนี้ อันนี้ทำเป็นร่องน้ำไว้นะครับ เก็บงานไว้คุณผู้ชม เดี๋ยวผมว่าเสียงเกมมันเสียงดังไปนะ เก็บงานนะครับเก็บงาน เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วฮ่าฮ่า เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว <laughs> โอ้ไม่ทำนานมากนะสารลูกนี้ ทำนานจริงนะครับ ตรงนี้ลุงบอกแกไอ้ตอนแรกตรงนี้ผมทำทางขึ้นให้รถดำนะแต่ลุงบอกว่า ไม่เป็นไรทำไว้อย่างนี้แหละนะครับผม เนี่ยตอนแรกตรงนี้มันขี้เหร่มากๆเลยตรงเบิร์มตรงเนี้ย ตรงกันศาสตร์ตรงนี้โคตรขี้เหร่เลยนะครับ ผมก็เลยขยาย นะครับ เด้โหตรงดิกเลยนะผมตรงปะเนี่ยมันโค้งอยู่นะ สังเกตว่ามันโค้งอยู่นิดนึงนะเนอะ โอ้โหอ่ะก็จบแล้วนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ โอเค นะครับผมก็จบนะครับผมสำหรับงานนี้ก็ ติดตามอีกทีก็งานหน้าแล้วกันนะครับผมใครชอบ งานขุดสระแบบนี้ก็คือผมถามว่าผมอยากทำภารกิจไหมผมก็อยากทำแต่ว่าผมมัน คือมันภารกิจมันก็มีแต่งานเดิมๆอ่ะนะครับผมก็เลยทำคลิปขุดสระแม่งเลยเพราะว่า มันก็ดีกว่าไม่มีวิดีโอลงอะนะคุณผู้ชมเนาะนะครับผม ก็ว่ากันไปนะครับผม โอเคสำหรับงานสระลูกนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับส่งงานนะครับใครว่าผ่านก็ผ่านนะผมใครว่าไม่ให้ผ่านก็ไม่เป็นไรนะผมแก้มือใหม่บอนหน้านะครับผม แก้มือไปเรื่อยๆนี่ครับ ก็มีทั้งงานวิ่งดินทั้งงานขยายนะเริ่มขุดตั้งแต่ตรงนี้เลย เนี่ยครับขยายออกมาเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้เป็นดินเลยนะครับ โอ้โห ข้างล่างนี้ตะเข็บไม่เป็นไรเดี๋ยวน้ำลงมาก็หายนะครับผมสระเสร็จแล้วนะผมสวัสดีครับ